สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ไทยนะคะ แล้วก็ ยู เค เนาะ ทีนี้วันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาสวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็มาทักทายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มาแต่งหน้าด้วยนะ แต่งหน้าด้วยแล้วปุ้ยก็มาทักทายด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ เอฟ บี สุพรเออร์วินนะคะ ตลอดมานะคะ ปุ้ยก็ดีใจนะคะค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ ปุ้ยก็จะลงตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจสินค้าอะไรนะคะ ทักปุ้ยหลังบ้านได้เลยนะ เดี๋ยวปุ้ยตอบกลับนะคะ หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับวีซ่านะคะ ก็สอบถามได้นะ เดี๋ยวปุ้ยปุ้ยจะ พอปุ้ยว่างปุ้ยจะตอบกลับเลยนะคะ ค่ะปุ้ยลงตัวนี้เลยนะ นะคะ วันนี้หนาวมาก อากาศเย็นเย็นเย็น นะคะ ปากก็แตกแห้งนะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะลองพื้น ค่ะไม่ไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าตัวนี้มันขาวมากอยู่แล้วนะคะ เมื่อเช้ากันคิ้วนะปื้อเลยปัดปัดเผื่อเดี๋ยว เอ่อ ขนคิ้วเข้าตานะ ก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ย นะคะ เกลี่ยเด้อ แล้วก็เลยมาที่คอเนอร์ ค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะปุ้ยก็จะลงแป้งพับนะ แป้งพับนะคะ ตัวนี้ แล้วแต่คนชอบนะ ปุ้ยชอบอแบบนี้นะคะ ก็คือมันมันเข้ากับหน้านะ ค่ะ ใต้ตาอย่างเงี้ย เราก็โบะไป แล้วนี่ใกล้จะเข้าคริสต์มาสแล้วเนาะ ลอยกระทงมั่งแหละฮอลโลวีนมั่งแหละ เดือนหน้าเนี่ยใช่ปะ นะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ อากาศเย็นเริ่มมาแล้วก็ มัน เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะ ต่อไปนะคะ แป้งฝุ่น ตัวนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยนะให้มันเข้าหน้านิดนึง เสร็จแล้วนะจ๊ะปุ้ยก็จะลงคิ้วเลยเด้อ ปุ้ยจะลงคิ้วตัวนี้นะคะวันนี้นะเพราะว่าปุ้ยจะ ใช้ลิปตัวนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ปุ้ยก็จะลงลิปตัวนี้นะคะ อืมเสร็จแล้วจ้า ค่ะสำหรับใครนะคะอยากได้สินค้าอันไหนนะคะเข้าไปดูใน เอ บี สุพร เอ วี แล้วปุ้ยจะตอบกลับไปนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ย ยู เค สุพร Channel ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปุ้ยด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ย ยู เค สุพร Channel ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะรวยๆปังๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย